We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start.
หนูไม่รู้เรื่องเออ
เบสใช้หมดเลยเหรอฮะ
เนี่ยเห็นไหม
เบส
เป็นไง
เบส เบส ทีละอันลูก มันจะหมดกระปุกแล้วนะ เบส
แม่บอกหนูไม่รู้เรื่องดูดิ
เบส สัมภาษณ์หน่อยดิ
เออ
คิดยังไงกับกระดาษทิชชู่ยี่ห้อนี้ครับ <laughs> เบส
จะดึงยังไง
เบส ใส่คืนให้ด้วยนะ เบส
ดึงดึงยังไงโอ้ยใหญ่
เบส หมดกระปุกแน่ตัว ชิบหายละ เฮ้ยเบส หมดแล้วนะ เบส แล้วใครจะเก็บ สนุกใหญ่เลยเอาละ
เอาจ้ะ
สองมือละ
เก้าเดือนนะครับเก้าเดือน
มือเดียวไม่พอครับ นี่ครับ นี่ครับ
เก้าเดือนนะครับ
เบส เบส
อืม
เฮ้ย โอ้ย สนุก สนุก
อืม
เออนะ
หมดแล้ว
อะไรที่เป็นงานให้ป้านี่สนุกนะ
หมดแล้วอ่ะป้ายัดใส่เข้าไป
หมดแล้วครับ ดึงดิ ยัดใส่เข้าไป เอาปิดให้ด้วย โอ้ ดีมาก
ป้ายัดใส่ไปเดี๋ยวหนูดึงใหม่
นี่ นี่ ใส่
เอาใส่
โอ้โห มันใส่ยากเนี่ย นี่
อืม
เบส นี่ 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 เบส เบสเอาออกมา ป้าก็ยัดใส่อะ เอาไป
อืมเอาใส่ไปด้วย
เอาไป อย่าใจเย็น ใจเย็น เบส ให้ป้ายัดใส่ก่อน โอ้ ใจเย็น ใจเย็น เอามาแย่งแย่งแย่งละ เบส น้องเบสเก้าเดือนนะครับตอนนี้ เอา เอาออกมาใหม่ เอาออกมาใหม่ดิ
อืม
นี่ ออกมายังมีสไตล์ จับ จับ จับดึง นี่ เฮ้ย สองมือ สองมือ
ทำไง
เบส สองมือ เบส ยิ้ม ยิ้ม เฮ้ เบส
เออปิดแล้วนี้ไม่เอาแล้วนี้
เบส
นี่
เอาสองมือดิ อ่ะ เรียกป้าทำไมอ่ะ ฮะ เรียกป้าหลิเหรอ อืม สนุก สนุก
มันใส่ไม่เป็นใบๆแล้วไงดึงก็ดึงลำบาก
เอาดึงออกมาดิดึงออกมาดิ
เออเห็นไหม
น่ะ อยู่ข้างในอยู่ ดึงออกมา เออ
มันดึงไม่ไหว
ดึง
ทีบแล้ว
ดึงออกมาดิ
อ่ะมันซ้อนกันแน่นไงมันเลยดึงไม่ได้
เบส
มันไม่ได้เรียงแบบนี้
จะเอ จะเอ เอ๊ะนี่ยิ้มดิ
ดึงมาให้ป๊าป๊าเร็ว
ป้าจะขอกระดาษทิชชู่หน่อยเร็วผืนหนึ่งเอามานี่ขอหน่อยผืนหนึ่งเอาเอามาให้หน่อย จับสองมือ เอามานี่ขอ ขอเอามาให้ป้าไม่ใช่ดึงมาใช้เองมา เอามานี่แล้วขอ สองมือดิเบสเออจับกล่องไว้อันนึง อืม <laughs> มันไหม เออน่ะ อืมน่ะเออลื้อน่ะมัน นั่นเออน่ะสนุก สนุกใหญ่อ่าดึงดึงดึง น้องเบสนั่นนั่งแล้วนะครับตอนนี้ เก้าเดือนแล้ว อ่ะ เอามาให้ป้าสักอันดิ
เก้าเดือนกับกี่วันวะ สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง
เกทุกคนนี่ ไปเจอเบสนานเนาะ เบสโตแล้ว
เก้าเดือนกับเจ็ดแปดวัน
เบสเริ่มโตแล้ว เบสเริ่มโตแล้ว <laughs> เริ่มสนแล้วครับตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะ ไม่ได้หลับได้นอน นี่ครับอัพคลิปอยู่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไปดูกัน นี่ครับอัพคลิป
แม่ใส่ให้มาแม่ใส่
ว้าว
ไหนแม่ใส่ให้
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
แม่กับป๊าใส่อย่างนี้เนี่ยโอ๊ย
นี่ครับใช้ Mac ครับแต่ลง Windows หาแป๊บหนึ่งครับ
ไหนแม่ใส่ให้แม่ใส่
ซื้อเครื่อง Mac มาเพื่อใช้ Windows
แม่ใส่ให้ แม่ใส่ให้อ่ะ แม่ใส่ให้ แม่แม่ใส่นี่เอาแม่ใส่
นี่ครับ
เอาไปทำไงแม่ใส่ไปดึงไง เอาแม่ใส่แล้วแม่ใส่แล้ว
เบสสนมากครับ
อืมเอาแม่ใส่แม่ใส่ แม่ใส่ก่อนแม่ใส่
คนหนึ่ง ยัดคืนอ่า
อ่ะ
เบสใส่เอ้ย
แม่ใส่ อ่ะเบสทำไง
โอเคครับไปแล้วครับ น้องเบส
อ่าเบสดึง
น้องเบส น้องเบส
เบสป๊าเรียก มันไม่ให้หนูใส่เลยเว้ย
เบส บอกทุกคนดิกดตีดิตีดิ นี่ครับเบสไม่ยอมครับดึงครับ <laughs> เป็นไงเบสยิ้มดิ ยิ้มเลยกำลังตื่นเช้าเบส กำลังสนุกครับ
เบสให้แม่ใส่ก่อนเดี๋ยวแม่ให้ดึง
โอเคครับทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ดึงให้แม่ใส่ก่อนมันใช้ได้นะเนี่ยลูก